พ่อกันนี่
ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณยายขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
ยายถ่ายหน่อยนะ
ขอถ่ายหน่อยนะ
คือแกงแท้
เท่ เท่มาก
เท่มาก โซเฟอร์กับเก่ง
บืนพร้อมจากมา ขันบ่มาจังสีบ่มาเด้อ
เก่งมาก
วัฒนธรรมที่นี่ดีเนาะ
เป็นยังบุญอยู่เด้เพิ่นมาอยู่นำ
แม่นจ้า
ยายพาซิ่ง ยายขับรถเองเลย
ใช่ขับรถเองเลยจ้า
เข้าแต่เขาไปสวนยาง เข้าเลยเลยอาศัยรถคนมาน้ำมันมันแพง
แม่นจ้านี่ละเฮาเลิศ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 แว่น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 ไปเลย
สุดยอดเลยยาย
ใกล้ไผแซงได้เด้อจ้า เพราะว่า
เปิดไฟเลี้ยวก็บ่เป็น
อย่าขับแห้งเด้อค่ะอย่าให้ไปแห้ง
บ่มีไผแซงดอกมีแต่เฮา
ไม่ต้องเอานะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
สาธุ
วันนี้นะคะน้องเคซี่ก็อิ่มบุญมาก อิ่มบุญมากวันนี้เป็นวันที่เรานะคะเป็นวันพระนะคะแรม15ค่ำนะคะน้องเคซี่กับพี่หนูนาไปทำบุญนะคะไปวัดที่เช้าไปโอ้ยหลายอย่างค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่นะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ค่ะที่เมตตาผ้าคลุมไหล่นะคะเมตตาผ้าคลุมไหล่ให้น้องเคซี่เป็นสะพานบุญได้ด้วยจ้าสีขาวสีแดงขนุนนะคะน้องเคซี่ถวายเองก็มีคือกันจ้าบ่แม่นว่าให้แต่เพิ่นมาซื้อแล้วเอานำไปถวายให้บ่แม่นจ้าตอนที่ทำผ้าเสร็จแรกๆหนูก็ถวาย9ผืนเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยจ้าเด้อ
เป็นบรรยากาศในวัดนะคะ
นะคะ
คุณแม่พาเดินชม
วัดร่มรื่นมากค่ะมากับพี่หนูนาเรามีคุณแม่พาเดินด้วยแม่พี่หนูนาตอนหน้าหนูเวลาออกกล้องสวยมากเลย
เลิศ
แต่เวลาหน้าสดไม่เป็นไรก็ช่างแต่คือก็สวยมากนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะร่มรื่นดีจังเลยแม่ ร่มรื่นเลย
สร้างใหม่
บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
สร้างใหม่แล้วบริอืดผู้มาสร้างให้เรา
จ้า
ว่าแต่ว่าเราอยากได้อย่างนี้ มีคนมา
บารมีหลวงปู่
บารมีเราหลายนะ
บารมีหลวงปู่ค่ะ
คิดดูว่าหินที่เราเดินอยู่เนี่ยทั้งหมดกี่ตันลองคิดดูสิ
มีคนเอามาถวาย
อันนี้คือหินเนี่ยคือรอบบริเวณวัดเลยนะคะทั้งหมด เนี่ย
คนก็สิมาจำศีล
หินคุกนะคะ
วันพระนี่มื้อแลงคนสิมาจำศีล
อืม
คือหินคุกทั้งวัดเลยค่ะ
วันพระ
มีแม่ชีอยู่รูปหนึ่งแม่นบ่
งดงามมาก
เอออันนี้แม่ชีเทศเก่งๆนะคะคนบวชเฮ็ดหลายภาษา
โอ้ จ้าแท้งน้ำคือฝีมือ โอ้สูงใหญ่อันที่ FC เพิ่นเมตตาผ้าคลุมไหล่ก็สิได้ทำมาถวายแม่ชี
อืมเอามาถวายแม่ชีนำ
แม่น แม่นถวายแม่ชีนำ
เพิ่นบวชเทศเก่งแท้เด้อค่ะ
จ้า
แม่ชี
ตอนนี้ก็มี
อันนี้ศาลาเพิ่นสร้างใหม่
อันนี้ศาลา
กันทั่วหน้าค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ตัวนี้ บ่ทันได้ถวายควายไปหั่นเป็นหน้าแม่
อ่ะมันดูเป็นวัฒนธรรมดีมากอันนี้ก็น่าแม่จ๋ามีตกกาตกอีหยังเห็นบ่นี่โอ้
อันนี้ก็หน้าเจ้าของสวนยางนี่ละ
อ๋อจ้ะ
อันดินอันนี้ก็เป็นดินแล้วหั่นล่ะนี่
จ้ะเพิ่นก็มีเพิ่นก็ดีเนาะสาธุสาธุ ดูแบบ นี่ให้ เงียบสงบมากมันได้ฟีลธรรมชาติมากๆพี่หนูนาเนาะ นะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะมาให้ได้5 นาที ดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะวันนี้เราก็อิ่มบุญมากค่ะมาไม่ถอนแดด นะคะวันนี้เราตั้งแต่เช้าเราคือไปทำบุญนะพี่หนูนาเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะได้หลายอย่างแล้ววันนี้เนาะค่ะวันนี้ทำบุญ
แม่ วันนี้เราเจอ หลายๆอย่างเจอแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ทำบุญก่อนกลับห้วยหก
ใช่
นะคะ อิ่มบุญมากๆร่มรื่น
อันนี้ศาลาแรกที่องค์ปู่ท่านอยู่นะคะ ศาลาแรก
โอ้นี่คือศาลาแรก
สะอาดมากค่ะ สะอาดน่าอยู่
อืม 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 เราก็จะพากลับนะคะ ที่พักไปหาแม่ปุ้ยนะคะ FC ทุกท่าน นะคะสองคนสวยก่อน นะคะเป็นคลิปที่ไปวัดสั้นๆนะคะแล้วก็จะใส่ดนตรีด้วยนะคะ FC อิ่มบุญอิ่มใจ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบุญวัดเราเนี่ยบ่ได้มีเราบ่ได้ลงทุนซื้อหยังเลยนะมีแต่คนซื้อมามีแต่พอออกไม่ออกซื้อมา
จ้ะ
ซื้อของมาทำบุญ
อ๋อเห็นไหม
เขาสิเอ็ดเป็นแกงหม้อแกงหม้อมาเลยหั่นนะ
ว้า
จ้าคุณนะ
บารมีท่านแบบสุดยอด
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทางเข้าวัดออกวัดนะคะมันจะความยาวขนาดไหนและร่มรื่นแบบไหนนะคะน้องเคซี่จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านนะคะ นี่นะคะ วัดป่ามันไม่ลัดมันลัดไปทางใดได้อีกบ่แม่บ้านใดได้บ่
ไปนี้มันก็สิเข้าดงประแดงไป
อ๋อ
ไปเก็บเห็ด
เข้าดงประแดง ทางนี้ใช้ไปดงประแดงได้
หอดกันเบิด
ปื๊ดแต่
ดงประแดงคืออย่าง
ดงประแดงบ้านที่เข้าไปดอกกระเจียวหวานนั่นแหม
อ๋อโซ
บ้านดงประแดง
เอ่อ
ที่แขกใช่พาไปหลงใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เคซี่พาไปลง เราก็จะขับไปจนถึงบ้านแม่ปุ้ยเลยนะคะ นี่แหละเส้นทางในการเดินทาง ถ้า FC ท่านใดจะเมตตาผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ ผ้าคลุมไหล่สีขาวสีแก่นขนุนนะคะรอบนี้ผ้าเลิศมากนะคะ ผ้าอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวกลับมาบ้านรอบนี้ก็ออเดอร์เข้ามานะคะจะสั่งไปให้พระ ถวายพระที่ บ้านก็ได้นะคะ ที่วัดไหนที่เราศรัทธาก็ได้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาชมช่องน้องเคซี่นี่เป็นคลิปแรกของวันนะคะ วันนี้ก็คงไม่มีหลายคลิปเนาะมันก็เป็นวันพระด้วยนะคะ นี่เห็นไหมแม่ทางเขามานี่โอ้ ตะกี้เป็นป่าเบิดเลยบ่แม่
ป่าแล้วตะกี้มีแต่ป่าแล้ว แต่ส่วนยางตัวนี้เพิ่นปลูกก่อนหมู่
อืม อันนี้มันเป็นหน้าดอนแม่นบ่จ๊ะ
แม่น นาโคกหน้าดอน
หน้าโคกหน้าดอนแถวบ้านหนูบ่มีป่าแล้ว ส่วนมากมีป่าก็มีแต่ป่าผีป่าหลอก
อืม
อันนี้พ่อแม่นี่เป็นยังเป็นป่าเป็นหยังอุดมสมบูรณ์แรงแม่เอ้ยคือยังเบิ่งแต่เบิ่งคือยังเครื่องทางไปยโสอั่น
เออ
ไปบ้านนิลุย Channel อิหยังของเขาเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันสิเป็นแบบ
แม่ก็เคยไปอยู่ทางนั้นแม่ไปสารคามเพราะว่าน้องชายแม่ไปได้เมียอยู่พุ่น
อืม เออพู้นน่ะ ปลูกกันยูคาลิปตัสคันแทนา
นี่แต่คาอีตัดแล้วทางคุณไปเห็นดอก
จ้า เป็นแต่มีฮวกมีหยังให้เพิ่นแม่นาเพิ่นแหม แม่
เออ อืม
อือแม่
แค่สิเคยไปสอนหวกบ่
ไป
สอนจะป่ะป่ะ
ใส่ใหญ่
สอนหวก
สนใส่คะ
นี่ดิ
ปากเอาก็จะเอาลงได้วายเขาแล้ว
<laughs> ปลาเขาอยากกินแต่แม่ละง่ำพุ่นล่ะพุ่นน่ะควาย
อุ้ยรถตุ๊กตุ๊ก
ใช่ห
น่ารักอ่ะ
นูชอบควายแม่ลิลลี่ไหม
วาย
มันมีควาย
ควายนั่นแหละ
มันมีควายขาวพร้อมบ่มันมีควายดอน
แม่นเนาะมีควายดอน
ไม่ใช่ควายแม่ลิลลี่สวยตัวละ80,000 70,000
เอาไปให้โนอาเล่นเนี่ย
มาสั่งมา
นะคะ
<laughs> ของเล่นลูกไก่ก็สิแพงเนี่ยตัวละ 70,000
เอามีรถผู้ใดมาคือยังรถยายสมรแท้นั้น
ฮะว่าแมน
ว่าแม่นสิไปไส
เหรอแล้วตามเขามาบ่
บ่แม่น
อ๋อแม่น
รถอันนั้นรถเจ้าของอันนะอันลูกเจ้าของหน้าที่ว่าอันเข้าไปนี่
สีเข้มปะนี่
อืม
ล่ะหมู่สวนยาง
อ๋
ในวัดปู่นี่ล่ะ
อ๋อ
อ
นี่บ่จ้ะโอ้
หน้าสวนยางเออลูกแล้วรถลูกแล้ว
ลูกชาย
ลูกชายแล้ว
ต้นไม้อยู่หน้า หน้าจริงหน้าบอกก็ช่างแต่เวลาออกกล้องนะสวย <laughs> วันนี้ฟ้ากาจุดดาวน้ำไม่เมย์ป้านี่แม่มันเป็นธงหน้าดอนหน้าอีหยังสิแม่แม่มันเลยเลิศแฮง
นี่มันจะเป็นตาซอนเนี่ย
นี่แม่แม่พี่หนูนาซ่อนห่วงนี่
อืมมันเป็นตาซอน
อืม
นี่ซ่อนห่วงอันนั้นบ้านน้องพลอย โอ้ยอ่ะเราก็จะเข้าบ้านห้วยน้ำเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น8กิโลเลยเออไม่ใช่8นาทีเลยขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่เลิศเลิศบ้านคุณนายพลอยคนสวย นี่นะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะ